ดีครับทุกคน เดี๋ยวนี้ค่ายนิดๆหน่อยๆตรงนี้หน่อยนึง ลมไทยตรงลม <laughs> วันนี้มาเกี่ยวที่ลานจังหวัดครับสุพรรณบุรี แถวมหาลัยโต้ดุสิตนะครับ เตา ตรงนี้มันล่มหน่อย เนี่ยบึ้งเลย แต่แถวนี้แข้งนะ ร้อนครับกำลังร้อนเลย <laughs> อันนี้ข้าวเอ็มอะไรวะเก้าห้า ต้นยาวเหยียดเลยทุกคน อันนี้แท็ก อันที่ผมแท็กสูงค่อยชั่วหน่อย ตรงล่างใหญ่ครับ เปลี่ยนมาใหม่ ลุยลมสบายนะครับดูว่าโอ้โหโคตรลึกเลย ดูครับนี่ ไม่มีน้ำเลย <laughs> ฝั่งนี้ อันนี้สิบสามไร่ครับอันเดียว ไปฝั่งอันโน้นอีก มีเยอะครับ กี่ปีไหนอ่ะปีสองปีก่อนอ่ะลุงผมนี้ลงตรงไหนตรงนี้มั้งตรงนี้หรือตรงนู้นหรอตรงนี้แล้วมั้ง <laughs> ดึงกันทำไม่ขึ้นโอ้โห ไปเต็มตัวเลยคันนี้ลงบวบเลยเนี่ย แต่แถวนี้มันแข้งนะทุกคน นี่เราจะเป็นนี่ตรงนี้เลย ปล่อยน้ำไม่ออกก็ตรงนู้น เออคูปตะเกี่ยวอยู่นู้น ท่องขัน ท่องหรือสามขันขันนู้นติดไปแล้วไงไม่ใช่ บ้าหมาซ่องขัน <laughs> เข้ามาซ่องขันครับ อยู่เส้นตรง เส้นไปอยุธยานี่ครับเนี่ย เส้นนี้ โคตรร้อนเลย ลมก็ค่อยๆแทงครับแทงห้าที่ดินแข้งแทงเอา อย่างนี้ก็เต็นละเล็กหน่อยนึง ผมไม่ได้เอาแว่นมาด้วยโหยกรอบครับเท้า นู่น เอาไม่ได้ <laughs> คันนี้ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ ยี่สิบแปดปีแล้วมั้ง อีกสักเจ็ด ที่จริงเป็นรุ่นตัวกระสอบนะคันนี้ <laughs> แล้วลุงเขาก็ไปต่ออุ้มมาครับ เมื่อก่อนยังแท็กไม้อยู่เลยเขาว่า แท็กไม้อะ ใบแท็กอะเป็นไม้ <laughs> ไม้แล้วก็มาเหล็กแท็กกล้องครับโอ้ย แท็กกล้องแล้วก็มาแท็กนี้เลย แท็กปกติ เรียบร้อยครับเสร็จไปแล้ว คันนี้ เจ ทู นะ เจ แปดสี่ ลมโบประมาณสองร้อยสี่สิบครับ ไปแล้ว ยังมีลมสนุกสนุกเดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดูอีก แต่มันไม่นุกเลยดิ <laughs> ลุงผมหมดลมหมดเลย <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเจอคลิปหน้า สวัสดีครับ